สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน แล้วก็สวัสดีคุณครูชาวลิตป้อมอาสานะคะ ดิฉันชื่อ นางสาวนันทภัทร รักขภูมิพันธ์นะคะ เลขที่ 41 อยู่ชั้นม.5 ห้อง 6 ค่ะ วันนี้นะคะเพื่อนๆ ดิฉันจะมานำเสนอในรูปแบบของอินโฟกราฟิกแบบนี้ ใช่แล้ว แบบนี้เลยแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วเราก็จะมานำเสนอในเรื่องบ่อเกิดของศาสนานะทุกคนนี่ข้างบนเห็นเปล่า บ่อเกิดของศาสนา ใช่แล้ว หัวข้อแรกที่เรานำเสนอมานะ คือความไม่รู้เพื่อนๆความไม่รู้อ่ะ มันเหมือนแบบถูกถ้าเอาตามความถูกต้องของวิชาทางหลักวิชาการนะเพื่อนๆคือมันเกิดจากความที่แบบเราอะไปเห็นในสิ่งที่มันเกิดขึ้นของปรากฏการณ์ของธรรมชาติเพื่อนๆ ใช่แหละเราเกิดจากธรรมชาติ แล้วก็ คือว่าเหมือนเราคิดว่าแบบเราไม่รู้เพื่อนๆแล้วเราเหมือนเราคิดว่าแบบมันเป็นการบันดาลของเทพเจ้าที่ทำให้เกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้นมา เหมือนเราคิดว่าเทพเจ้าอ่ะเป็นคนบันดาลมันขึ้นมาให้มันเกิดขึ้นเพื่อนๆ แล้วมันก็อาจจะมีหลากหลายของเหตุผลเช่นแบบอาจจะเกิดจากหลากหลายเหตุผลที่เราพูดไปว่าแบบอาจจะเกิดจากภูมิศาสตร์ ด้านดาราศาสตร์ชีววิทยาวิทยาศาสตร์เป็นต้นนะเพื่อนๆส่วนข้อ2คือข้อ2คือหัวข้อของเกิดจากความกลัวเมื่อเราเกิดความกลัวเนี่ยเพื่อนๆเราไม่รู้เหตุผลในข้อแรกใช่ไหมเราเลยเกิดความกลัว เหมือน เราแบบเราเห็นแบบเมื่อเราเห็นบุคคลหนึ่งบุคคลใดบุคคลหนึ่งอะไรเงี้ยได้แบบเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆอ่ะทุกคนแบบ ฟ้าร้องลมพายุแบบเนี้ยเพื่อนๆแล้วก็แบบฟ้าผ่านี่ก็เป็นต้นนั้นแล้วก็แบบมีดาวหางปรากฏการณ์เกิดขึ้น ทางธรรมชาตินะเพื่อนๆเราเลยเกิดความกลัวแบบเหมือนทุกวันเนี่ยที่แบบฝนเราตกแล้วฟ้าผ่าเงี้ยเราก็เกิดความกลัวใช่ไหมเพื่อนๆนั่นแหละนะเป็นต้นนะเพื่อนๆแล้วข้อ3เนี่ยข้อ3ก็คือเกิดจากความอยากรู้อยากเห็นนะเพื่อนๆความอยากรู้อยากเห็นของเราเนี่ยมันเป็นความรู้ที่ประกอบด้วยปัญญาของเราเพื่อนๆปัญญาของเราอ่ะ มันเหมือนแบบคิดค้นถึงเหตุผลว่ามันเกิดจากอะไร แบบ ไอ้ความอยากรู้อยากเห็นของคนเราเนี่ยคือถ้าเอาตามตรงแล้วคือแบบความอยากรู้เหมือนคนเราในสมัยเนี่ยที่แบบ เอ้า มันเกิดจากอะไรอ่ะทำไมมันเกิดแล้วมันเกิดจากปัจจัยอะไรใช่ไหม เหมือนที่เราเล่นโซเชียลกันแบบเนี้ยแล้วเราเห็นใน Facebook ใน IG ว่าแบบมีข่าวอันนี้ออกมานะแล้วมันเกิดจากอะไร แล้วให้เราคลิกเข้าไปอ่านอะไรเงี้ยมันก็เกิดจากความอยากรู้อยากเห็นของเราคือเราก็ได้เข้าไปอ่านเราก็จะได้รู้ใช่ไหมเพื่อนๆเราจะได้รู้ว่ามันเกิดจากสิ่งใดมันก็ มีความหมายคล้ายๆกันนะเพื่อนๆยกตัวอย่างส่วนข้อสุดท้ายนะเพื่อนๆข้อสุดท้ายเนี่ย อาจจะยาวหน่อยนะเพื่อนๆข้อสุดท้าย เพราะว่ามันอาจจะเป็นหัวข้อหลักๆที่แบบว่า อาจจะเป็นสาเหตุอะไรแบบเนี้ย คือเกิดจากความจงรักภักดีเพื่อนๆ ความจงรักภักดีเนี่ย ถ้าในปัจจุบันก็ยังมีอยู่เป็น อะไรอะเขาเรียกว่าเป็น สิ่งที่มนุษย์ยังคงมีอยู่เรื่อยมาใช่ไหมเพื่อนๆ มันเกิดจากความที่มันเกิดจากความเชื่อของเรา มันเกิดจากความเชื่อของเราในสิ่งนั้น ว่าแบบมันมีอำนาจเหนือคนเหมือนข้อแรกที่เราคิดกันว่าแบบ เกิดจากความไม่รู้อาจจะเป็นเทพเจ้าก็ได้ใช่ไหมเพื่อนๆ อย่างข้อ4เนี่ย เราคิดว่าแบบมันเป็นอำนาจที่เหนือคนเหนือคนก็คือเหนือคนอย่างเรา คือหรือแบบเชื่อในตัวบุคคลบุคคลหนึ่งที่แบบอาจจะมีความสามารถพิเศษอะไรแบบเนี้ย เพื่อนๆเคยดูละครกันไหมแบบนั้นเลยแบบว่าแบบเทพเจ้าอะไรแบบเนี้ยนางฟ้าอะไรแบบเนี้ย ว่ามีความดีที่เชื่อถือได้ ใช่เขาจะเป็นคนดีนะเพื่อนๆแล้วก็มีความดีที่เชื่อถือได้เกิดความเลื่อมใสในสิ่งนั้นเลยทำให้เราเกิดศรัทธา หรือบุคคลนั้นมีศักดิ์ศรีที่แบบ ในตัวเองสูงมากแล้วแบบแผ่ถึงคนรอบข้างไงเพื่อนๆ เหมือนเป็นบารมีของเทพเจ้าที่บันดาลมาเหมือนในข้อแรกที่พูดไปเนาะแล้วก็เกิดความเชื่อและก็ความเคารพเกิดขึ้นความรักและความนับถือจึงเกิดขึ้นตามมา มันก็เลยเกิดเป็นความจงรักภักดีนะเพื่อนๆซึ่ง อย่างที่กล่าวไปในตอนนี้ก็คือเนี่ยคือปัจจัยแบบหลักๆของบ่อเกิดของศาสนานะแล้วก็ อย่างที่บอกไปว่าบ่อเกิดของศาสนาเนี่ย อาจจะมีหลายปัจจัยซึ่งเราได้ทำการย่อออกมา แล้วก็ทำความเข้าใจให้มันง่ายขึ้นนะเพื่อนๆขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย